สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากสัปดาห์ที่แล้วในหน่วยหนูทำได้ เด็กๆทำใบงานกันได้หรือเปล่าคะ แต่เท่าที่ส่งกันบ้านให้ครูแหม่มดู เยี่ยมมากเลยค่ะ ยกนิ้วให้เลยนะคะ มีส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาในให้เพื่อนๆดูในไลน์กลุ่มกันด้วยนะคะ ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยครอบครัวมีสุขค่ะ เด็กๆ คะ ในครอบครัวของเด็กๆ มีสมาชิกในครอบครัวมีใครกันบ้างคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะอธิบายพอคร่าวๆให้เด็กๆเข้าใจนิดนึงนะคะว่าสมาชิกในครอบครัวของเรานั้นมีใครบ้าง อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ คนแรกนะคะ คือ อ่ะ เด็กๆอ่านตามนะคะ ปู่ ย่า ตา ยาย อ่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะ คุณปู่กับคุณย่า มีลูกเป็นคุณ พ่อของเด็กๆของตัวเรานั่นเอง ส่วนคุณตาและคุณยาย นะคะ มีลูกออกมาเป็น คุณแม่ นะคะ คุณพ่อและคุณแม่นะคะ อ่านตามค่ะ พ่อ แม่ ค่ะ คุณพ่อและคุณแม่ก็มีลูกเป็น ตัว ฉัน นะคะ แต่บางครอบครัวก็อาจจะมีทั้งพี่ชาย อ่ะ เด็กๆอ่านค่ะ พี่ชาย น้องสาว น้องสาวนะคะ บางครอบครัวก็อาจจะมีทั้งพี่ชายหรือน้องชายก็ได้ หรืออาจจะเป็น พี่สาวหรือน้องสาวก็ได้นะคะ ในแต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะมีสมาชิกบางทีก็ไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เด็กๆรู้สมาชิกในครอบครัวแล้วว่ามีใครบ้างนะคะ จริงๆบางครอบครัวก็อาจจะมีคุณลุงคุณป้าคุณคุณน้าคุณอาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูการทำใบงานของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ใบงานใบที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใบงานที่หนึ่งนะคะ คำสั่งเขาให้เด็กๆตัดคำข้างล่างนะคะ ตัดคำที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วก็มาติด ใต้ภาพนะคะ ของแต่ละคนนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านกันนะคะว่าคำที่อยู่ใต้ภาพนี้มีคำว่าอะไรกันบ้างนะคะ คำแรกค่ะ ปู่ ปู่ ย่า ย่า ตา ตา ยาย ยาย ต่อไปนะคะ พ่อ พ่อ แม่ แม่ พี่ พี่ชาย พี่ชาย น้องสาว น้องสาว อ่า เด็กๆอ่านได้ไหมคะ อ่า พอจะอ่านเนาะ อ่า ทีนี้เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ที่อยู่ที่บ้านตัดคำพวกนี้มา แล้วก็นำมาติดใต้ภาพ อ่า คนนี้ ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ ฉัน พี่ชาย น้องสาว เห็นไหมคะ เด็กๆลองตัดแล้วก็มาติดดู พอเด็กๆติดเสร็จแล้วก็ทบทวนอ่านอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านกับพร้อมคุณครูอีกครั้งหนึ่ง ปู่ ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ ฉัน พี่ชาย น้องสาว เป็นไงคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ ลองทำดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำใบงานที่สองกัน แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆทำให้ได้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านให้คุณแหม่มวันนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ